One, two, three, come on!
ສະບາຍດີທຸກທ່ານ ຂ້າພະເຈົ້າ ທົງໄຊ ປີສາດ ເພັດເມືອງລາວ ເປັນ ຊີ ອີ ໂອ ຂອງບໍລິສັດ PML สองพันยี่สิบ ຈຳກັດ ມື້ນີ້ເຮົາມາພົບກັນເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍກັບເລື່ອງລາວດີໆ ວິທີການເຮັດທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍເຮັດຈັ່ງໃດໃຫ້ປະສົບຄວາມສຳເລັດຢ່າງຍິ່ງໃຫຍ່ເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາມາຄຸຍກັນເລື່ອງລາວຂອງການຂັບເຄື່ອນຕົວເອງເນາະໄປສູ່ຄວາມສຳເລັດ ຊຶ່ງຫົວຂໍ້ຕ່າງໆຂ້າພະເຈົ້າກໍຄິດເລີຍເວົ້າເລີຍນີ້ແຫຼະເນາະວ່າເຮົາຊິຂັບເຄື່ອນຕົວເອງຈັ່ງໃດອ່າແລ້ວຈັ່ງຊິພາຕົວເອງປະສົບຄວາມສຳເລັດໄດ້ ຂໍ້ນີ້ສຳຄັນທີ່ສຸດເລີຍເນາະ ກໍຄືເຮົານີ້ນະ ເມື່ອເຮົາເປັນສະມາຊິກແລ້ວເຮົາເຂົ້າສູ່ບໍລິສັດແລ້ວເຮົາໝັ້ນໃຈບໍລິສັດ ໝັ້ນໃຈສິນຄ້າ ໝັ້ນໃຈແຜນທຸລະກິດ ໝັ້ນໃຈລະບົບຂັບເຄື່ອນແລ້ວ ສ່ວນທີ່ເຫຼືອກໍຄື ທຸກໆທ່ານນີ້ເນາະຕ້ອງເລີ່ມຕົ້ນໃນການຂັບເຄື່ອນຕົວເອງ ໃນການຂັບເຄື່ອນຕົວເອງທຳອິດນີ້ທີ່ເຮົາຕ້ອງຕ້ອງໃຫ້ຮູ້ເລີຍວ່າພະລັງທີ່ຈະຂັບເຄື່ອນຕົວເອງໄປສູ່ຄວາມສຳເລັດນີ້ເນາະມັນເປັນເໝືອນກັບເຮົາຊິສົ່ງຍານອະວະກາດນີ້ຂຶ້ນສູ່ດາວອັງຄານນີ້ນະເນາະພະລັງໃນການຂັບເຄື່ອນນີ້ກໍຄື ມັນຕ້ອງມີພະລັງໃນການຂັບເຄື່ອນ ຢ່າງເຮົາຊິສົ່ງຍານອະວະກາດຂຶ້ນສູ່ດາວອັງຄານມັນຕ້ອງມີພະລັງເຊື້ອໄຟເນາະເຊື້ອໄຟທຳອິດນີ້ ที่เฮาจะดันตัวเองขึ้นไปมันต้องใส่พลังโอ้ยังยิ่งใหญ่เลยเด้ต้องพลังที่แฮงพลังที่แบบสุดยอดถึงความแฮงเนาะหลังจากนั้นแล้วปุ๊บส่งยานอวกาศจากพื้นดินไปสู่นอกชั้นบรรยากาศแล้ว แล้วก็จังคอยทิ่มตัวมันใส่เบิดแล้วก็จังมีพลังสำรองอีกเนาะดันตัวเองขึ้นไปอีก จนฮอดชั้นบรรยากาศต่อไปอีก แล้วก็มีพลังสำรองต่อไปดันเจ้าของเรื่อยๆจนใช้แรงดึงดูดของดาวอังคาร ดึงดูดตัวยานนี่ไปสู่ดาวใดก็เหมือนกันเนาะตัวเฮาเหมือนกันเฮาสิทะเยอทะยานไปสู่ความสำเร็จเฮาต้องมีพลังตัวนั้น ทุกท่านการที่ขับเคลื่อนเจ้าของจากจุดจากดินนี่นะไปสู่ดาวนี่นะจากจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นไปสู่ความสำเร็จนี่ได้นะเฮาก็ต้องมีพลังอย่างแฮงกล้าเนาะพลังตัวที่หนึ่งที่เฮาต้องดันเจ้าของทำอิฐนี่ให้เข้าใจรถว่าเออพลังเชื้อเพลิงทำอิฐต้องดันเจ้าของนี่คือทัศนคติ ท่านต้องปรับทัศนคติของเจ้าของ ปรับเปลี่ยนความคิดใหม่ทั้งหมด ปรับเปลี่ยนทัศนคติ ปรับเปลี่ยนการมองเห็น ปรับเปลี่ยนทัศนวิสัย ปรับเปลี่ยนเป้าหมาย ปรับเปลี่ยนความคิด ปรับเปลี่ยนการกระทำปรับเปลี่ยนคำเว้า ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพ ปรับเปลี่ยนตรงนี้หมดทุกอย่างเนาะนับแต่เริ่มต้นทำอิฐนี่ ปรับเปลี่ยนทัศนคติคือการมองเห็น การมองเห็นทุกอย่างอยู่ในงาน อยู่ในคน อยู่ในลูกค้า อยู่ในสินค้า อยู่ในแผนธุรกิจ อยู่ในระบบขับเคลื่อนเฮาต้องคิดบวก คิดดีเว้าแต่เรื่องบวกเว้าแต่เรื่องดีเว้าแต่เรื่องส่งเสริมให้ให้ ให้ไปทางที่บวกอย่างเดียวเนาะอย่าสิไปคิดลบเด็ดขาดแม้แต่นิดหนึ่งเนาะการมองเห็นต้องเป็นบวก การคิดต้องเป็นบวก การเว้าต้องเป็นบวกเนาะเว้าแต่เรื่องบวกบวกเฮาเว้าเรื่องใดก็ตามต้องเว้าแต่เรื่องบวกบวกเว้าแต่เรื่องสร้างสรรค์เว้าแต่เรื่องก้าวไปข้างหน้าอย่าสิเอาความคิดลบมาดันเด็ดขาด มันสิเฮ็ดให้ท่านก้าวขึ้นสู่ที่สูงบ่ได้คันเป็นยานอวกาศก็บ่สามารถหลุดออกจากนี่นะพื้นดินนี่ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศสิออกนอกบรรยากาศยังบ่ทันได้มันสิระเบิดก่อน เพราะว่าพลังงานของท่านมันบ่เป็นบวกเนาะฉะนั้นพลังงานทำอิดต้องใส่ต้องทัศนคติเป็นบวก สิ่งที่มองเห็นต้องเป็นบวก สิ่งที่แสดงออกมาต้องเป็นบวกเว้าออกมาเป็นบวกแล้วการกระทำออกมาเป็นบวก ทุกอย่างเป็นบวกหมดเลย เรื่องบริษัทบวก สินค้าบวก แผนธุรกิจบวก ระบบขับเคลื่อนบวกเนาะลูกค้าสิมาแบบใดก็คิดเป็นบวกหมดเนาะ upline sideline เป็นบวกหมดเนาะการแต่งตัวต่างๆเขาต้องปรับบุคลิกภาพภายนอกภายใน การสื่อสารต้องเฮ็ดให้โลกนี้สว่างสดใสขึ้นเนาะสร้างตัวเองให้เป็นลักษณะว่าไผเจอท่านเนี่ยผู้นั้นโชคดีแล้วนะท่านต้องเฮ็ดให้คนอื่นที่พบกับท่านนี่ได้รับแสงสว่าง เขามืดมามาเจอท่านเฮ็ดให้เขาสว่างขึ้นไปเนาะถ้าเขาสว่างอยู่แล้วมาเจอกับท่านนี่ให้เขาสว่างยิ่งๆขึ้นไป อันนี้คือเขาต้องปรับเจ้าของก่อน อันนี้พลังทำอิดเลยที่จะดันตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้เนาะอันนี้สำคัญคือทัศนคติ ข้อที่สองที่ท่านต้องมีพลังก็คือ ท่านต้องมีความรู้บัดนี้เออต้องมีความรู้เนาะความรู้เรื่องบริษัทนโยบายบริษัทของเฮานี่เป็นจังไดเพื่อเฮาจะวางทิศวางทางวางกลยุทธ์แบบแผนให้ตรงกันระหว่างตัวเฮากับบริษัทเนาะเฮาเฮ็ดงานตามนโยบายของบริษัทนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพร้อมที่จะดันนโยบาย ดันยุทธศาสตร์ ดันแนวทางของบริษัทนี่ไปในทิศทางเดียวกันเพื่อสู่ความสำเร็จเขาต้องมีความรู้เรื่องบริษัทเนาะสองเขาต้องมีความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์นี่ผลิตภัณฑ์ร่วมของบริษัทนี่มีจักชนิดมีจักรายการ แต่ละรายการนี่มีคะแนนอีหยังแน่เขาต้องเข้าใจเขาต้องรู้เด้เขาต้องมีความรู้เนาะแล้วก็แต่ละรายการนี่สินค้ามันหลายเนาะอันใดขายดี ผลิตภัณฑ์ขายดีมีตัวใด แล้วก็มีสรรพคุณแนวใด เอาหยังมาผลิตมีองค์ประกอบจังใดเขาต้องสามารถอธิบายได้เป็นหลักของอ่าวิชาการ เพื่อคันเฮาเว้าในหลักของวิชาการมีความรู้ลักษณะของวิชาการ มันจะได้คนเชื่อถือเพิ่มเติม เวลาเฮาสื่อสารกับบุคคลเฮาต้องมีความรู้ในการสื่อสารบอกภาษาเขาบอกภาษาที่เขาเข้าใจง่าย แต่ว่าผสมด้วยวิชาการนิดนึงก็ไม่ใช่ได้คนนี่รู้สึกแบบ เออ มีความน่าเชื่อถือ เขาต้องมีความรู้เนาะและสินค้าที่เป็นโปรโมชั่นเด้มีกลุ่มใดโปรโมชั่นแนวใด เนาะ อันนี้คือเขาต้องฮู้ตัวนี้ เขาต้องมีความรู้เรื่องตัวนี้ ข้อต่อมาข้อที่สามเขาต้องมีความรู้เรื่องแผนธุรกิจแผนการตลาด ของบริษัทเท่านี้ว่าแผนการตลาดของเฮานี่ แม่นหยังเนาะมีการเริ่มต้นจังใด มีรายได้แต่ละขั้นนี่จังใด เนาะแผนการตลาดของเฮาได้แบ่งออกเป็นจักส่วงแต่ละส่วงมีเป้าหมายจังใด จ่ายเงินจังใด เนาะ ได้เงินแบบใด เอออันนี้คือแผนธุรกิจเขาต้องฮู้ว่าแผนเอาเงินนี่เอาจังใด เขาต้องมีความรู้เนาะ และข้อต่อมาเขาต้องมีความรู้ก็คือความรู้เกี่ยวกับระบบการขับเคลื่อน ว่าบริษัทเท่านี้มีระบบการขับเคลื่อนแบบใดแน่ เอ่อ เอส สามสิบห้า Project นี้เป็นแบบใด นำพาจังใด ออกแบบระบบขับเคลื่อนออกมาเพื่อแก้ปัญหานี่จูจักส่วง แต่ละส่วงนี่ เป็นหยังคือมีปัญหาและปัญหาดังกล่าวนี่ถ้าบ่ใช้ระบบในการแก้นี่เขาสิแก้เองได้บ่ เนาะแต่ถ้าว่าเขาแก้เองบ่ได้ใช้ระบบในการแก้นี่ เป็นหยังต้องใช้ระบบในการแก้ระบบนี่ช่วยแก้หนุนจังใด ท่านต้องมีความรู้แล้วก็ ที่สามารถอธิบายออกไปได้แล้วก็เฮ็ดให้คนที่เขาฟังนี่เกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวท่านอย่างแท้จริงเดี๋ยวข้อที่หนึ่งเขาเขาต้องมีความรู้เนาะและต่อมาเขาต้องมีความรู้ในการ ในการ ขับเคลื่อนบัดนี้ในการขับเคลื่อนทีมงานในการขับเคลื่อนสินค้าเนาะเฮาสิขับเคลื่อนสินค้าจากบริษัทนี่ไปสู่ลูกค้าได้จังใด เฮาก็ต้องมีความรู้เรื่องการขาย เนาะการเฮ็ดตลาดนี่ การขายการเสนอขายการนำเสนอการปิดการขายเฮาต้องมีความรู้ เนาะแล้วก็เฮาต้อง มีความรู้เรื่องการขยายคน เนาะการแนะนำคนการอธิบายการนำเขาเข้าสู่ผังทีม เนาะการนำลูกค้าเขามาเป็นสมาชิกการติดตามสมาชิกให้เป็นลูกค้าประจำเนาะติดตามลูกค้าประจำนี้ให้เป็นสมาชิกติดตามสมาชิกนี้ให้เป็น นักขายติดตามนักขายนี่ให้เป็นนักสร้างทีมติดตามนักสร้างทีมนี่ให้เขาเป็น ผู้ ขับเคลื่อนองค์กรนำกันกับเฮาได้มันต้องมีความรู้เรื่องตัวนี้เห็นบ่เฮาต้องมีความรู้ เมื่อมีความรู้แล้วบัดนี้เฮาจังเฮาต้องมีตามมาคือเฮาต้องมี ทักษะได้บัดนี้ทักษะหมายความว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดโดยมือเฮาเองเฮ็ดซ้ำๆซ้ำๆเหมือนกับเฮาเล่นกีตาร์เห็นบ่เฮาเล่นกีตาร์นี่ ทำอิฐนี่เฮามีความรู้เรื่องกีตาร์ก่อนหลังจากนั้นเฮามีความรู้เรื่องคีย์เรื่องคอร์ดแล้วเรื่องเพลงแล้วเฮาก็มาเล่นซ้ำๆทำอิฐเฮาก็เล่นบ่เป็นเล่นบ่เก่งจับ กีตาร์แล้วเจ็บมือเวลาเฮา จับสายจับจับสายกีตาร์มันก็เจ็บมือมือไข่มือโพงหมดแล้วตอนเฮาเล่นทำอิฐบัดพอเฮาฝึกไปเรื่อยๆแต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละมื้อ เพลงเก่าแหละคอร์ดเก่าแหละสุดท้ายมา ฝึกไปแล้วมือเฮาก็เซาเจ็บสุดท้ายมาจากเฮาดีดกีตาร์บ่เป็นดีดบ่อยากม่วนแต่เมื่อทักษะเฮาเกิดปึ๊บจับกีตาร์มาปั๊บพอได้จับเสียงมันก็ม่วนเพราะเลยเห็นบ่ก็เพราะว่า คนที่มีทักษะเท่านั้นที่จะสามารถแสดงออกมาอย่างมั่นใจ ให้คนเขาเห็นถึงความสามารถของเฮาฉะนั้นเฮาต้องมีทักษะจากการฝึกอันเดิมเนี่ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเฮ็ดซ้ำๆซ้ำๆฉะนั้นทักษะที่ต้องมีเฮาต้องมีทักษะในการเว้าในการนำเสนอในการจูงใจเนาะธุรกิจนี่จำเป็นต้องมีทักษะตัวนี้เด้และมีทักษะในการขายทักษะในการปิดการขาย มีทักษะในการเป็นวิทยากรทักษะในการนำเสนอ มีทักษะในการโน้มน้าวจิตใจคนมีทักษะในการโน้มน้าวคนให้เขาสามารถเฮ็ดงานร่วมกันเป็นทีมได้ มีทักษะในการขับเคลื่อนคนให้เขาเดินตามเฮาเนาะขอแต่เว้าขอแต่ว่าเฮ็ดให้เขานี่เดินตามเฮาทั้งความคิดและจิตใจและไปสู่ความสำเร็จ อันนี้คือเฮาต้องมีเนาะสรุปเลยว่าสิ่งที่เฮาต้องมีก็คือหนึ่งต้องมีทัศนคติพลังนี่สำคัญที่สุดเนาะสองพลังที่ต้องมีคือความรู้ท่านต้องมีหอบด้านทางธุรกิจนี้และสามท่านก็ต้องมีทักษะที่เฮาเฮ็ดซ้ำๆซ้ำๆเนาะเกิดทักษะจนเฮ็ดให้คนหลงใหลแต่ก็เดินตาม ถ้าท่านมีสามตัวนี่นะท่านจะขับเคลื่อนตัวเองบ่ว่าท่านไปอยู่ไสท่านก็ประสบความสำเร็จ ไปอยู่ในวงการใดท่านก็อลังการขายหยังก็ได้เนาะหยิบจับหยังขึ้นมาก็เป็นเงินเป็นทองเบิดขอได้ท่านมีสามข้อนี้ก็คือ ทัศนคติที่ดี แล้วก็มีความรู้เฉพาะในงานที่เฮาทำนี่เนาะในงานเครือข่ายนี่เนาะแล้วก็มีทักษะมีความชำนาญกลายเป็นมืออาชีพสามข้อนี้เฮ็ดให้ท่านพุ่งทะยานเจ้าของเองจากจุดเริ่มต้นไปสู่ความสำเร็จได้หรือว่าปั้นตัวเองนี่จากดินก้าวไปสู่ดวงดาวดวงเดือนได้แบบอิสรภาพเลยเนาะก็เหมือนกับลูกศรไฟเลยแหละเนาะเฮาสิส่งยานอวกาศไปสู่ดาวอังคารถ้าเฮามีพลังงานสามพลังงานนี่นะเออมันสินำพาตัวเองนี่ไปฮอดดาวอังคารได้แบบปลอดภัยเลยทีเดียวเนาะอันนี้คือพลังที่เฮาต้องมีสามตัวเนาะคือหนึ่งทัศนคติที่ดีสองความรู้สามทักษะต่างๆที่เป็นมืออาชีพนั่นเองฉะนั้นนี่คือเรื่องราวดีๆอยากให้ทุกท่านฝึกเจ้าของไว้ให้ได้เนาะถ้าฝึกเจ้าของได้ให้ได้เฮาเฮ็ดเป็นแล้วเฮาเฮ็ดเป็นก่อนแล้วเฮามีผลลัพธ์แล้วเฮาเว้าหยังหมู่ก็ฟังเว้าหยังหมู่ก็อยากเดินตามสำคัญที่สุดเฮาต้องมีผลลัพธ์อย่ามีแต่ทฤษฎีอย่ามีแต่คำเว้าส่วนหลายคนนะมีแต่ศึกษาแหละหาแต่มีแต่คำเว้าคำเว้าคำเว้าหิว่างคำเว้าให้ดูดีแต่ผลงานบ่มีคันแบบนี้นี่เจริญยากทุกท่านเพราะว่าคนเขาบ่สนใจว่าเฮานี่ลำบากเท่าใดเฮาเขาบ่สนใจว่าเจ้าเก่งทำส่ำใดดอก คนจะสนใจที่ว่าเจ้าใดหยังแน่เจ้ามีอีหยังแล้วเป็นโตเป็นตนจากสิ่งที่เจ้าเว้าสิ่งที่เจ้าว่านี่เออข้อยอยากมี ຂ້ອຍຢາກໄດ້ໃນສິ່ງທີ່ເຈົ້າໄດ້ແລ້ວເທົ່ານັ້ນເດ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ສົນໃຈວ່າເຈົ້າລຳບາກເທົ່າໃດ ຄັນຮູ້ສຶກວ່າມັນລຳບາກຂະໜາດ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຢາກເຮັດ ຄົນສ່ວນຫຼາຍໃຫ້ຈຳໄວ້ເລີຍວ່າ ເຂົາສົນໃຈແຕ່ເລື່ອງຜົນໄດ້ຮັບທີ່ທ່ານໄດ້ແລ້ວເນາະ ເຂົາຈະບໍ່ສົນໃຈເລື່ອງລາວທີ່ເຈົ້າເວົ້າຫຍັງເວີວັງອະລັງການ ເຂົາບໍ່ສົນໃຈ ສະນັ້ນຫຼັກການງ່າຍໆ ກ່ອນວິທີວິທີເຮົາຊິແນະນຳຄົນຊວນຄົນມານີ້ເຂົ້າສູ່ອົງກອນຂອງທ່ານນີ້ນະ ທ່ານຕ້ອງຊວນເຂົາມາເປັນໃນສິ່ງທີ່ທ່ານໄດ້ເປັນແລ້ວ ອັນນີ້ຄືດີມາກເລີຍເນາະ ເປັນສ່ຳໃດເວົ້າສ່ຳນັ້ນ ຮູ້ສ່ຳໃດເວົ້າສ່ຳນັ້ນ ໄດ້ສ່ຳໃດເວົ້າສ່ຳນັ້ນ ແລ້ວກໍໂນ້ມນ້າວໃຫ້ເຂົານີ້ມາເປັນໃນສິ່ງທີ່ເຂົາເປັນ ແບບນີ້ທ່ານຈະປອດໄພເນາະ ບໍ່ຕ້ອງໄປສຶກສາມາແລ້ວກໍເວົ້າເວີວັງອະລັງການ ໄປເອົາບໍລິສັດອີຫຍັງບຸບາບໍຄໍແຕກລວຍລວຍລວຍມາ ແຕ່ຄົນເຂົາເດີນນຳເຮົາເດ້ມັນບໍ່ເປັນຄືເຮົາວ່າ ມັນກໍເລີກ ສະນັ້ນໃຫ້ເລືອກສິ່ງທີ່ງ່າຍສຸດເນາະ ເໝາະສົມກັບຕົວເຮົາ ເພັດເມືອງລາວນີ້ແຫຼະເໝາະສົມທີ່ສຸດເນາະ ໃຫ້ທ່ານນຳສະເໜີຄົນອື່ນນີ້ເວົ້າໃນສິ່ງທີ່ທ່ານເປັນແລ້ວເທົ່ານັ້ນ ແລະກໍເປົ້າໝາຍໃນການດຶງຄົນເຂົ້າມາສູ່ອົງກອນຂອງທ່ານ ກໍຄືທ່ານຕ້ອງເຮັດໃຫ້ເກີດຄວາມໝັ້ນຄົງທັງຕົວທ່ານເອງ ແລະກໍທັງອົງກອນຂອງທ່ານ ທັງຕົວເຂົາແລະຕົວເຮົາຕ້ອງມີລາຍໄດ້ເນາະ ບໍ່ແມ່ນເອົາມາໄດ້ແຕ່ເຮົາຄົນດຽວກໍບໍ່ໄດ້ ໄດ້ແຕ່ເຂົາເຮົາບໍ່ໄດ້ມັນກໍບໍ່ໄດ້ ສະນັ້ນມັນຕ້ອງເກີດຄວາມໝັ້ນຄົງນຳກັນ ທັງຕົວເຂົາແລະຕົວເຮົາ ນີ້ຄືເປົ້າໝາຍໃນການສ້າງອົງກອນເນາະ ນີ້ຄືເລື່ອງລາວດີໆທີ່ຂ້າພະເຈົ້ານຳສະເໜີໃນມື້ນີ້ ສ່ວນລາຍລະອຽດຕ່າງໆ ຈະເພີ່ມເຕີມໃນຄລິບຕໍ່ໄປກໍແລ້ວກັນເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າທອງໄຊ ປີຊາເພັດເມືອງລາວ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີທຸກໆທ່ານ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. One, two, three, come on!